พ่อโพสต์แห่ยินดีลูกชายโหน่ง ชะชะช่า หลังๆมานี้หุ่นผอมลงไปผิดหูผิดตา จนแฟนคลับแห่ทักความฟิตเฟิร์มหล่อขึ้นมาเลย เจ้าตัวดูแลตัวเองแถมยังบอกว่ากินกาแฟแบรนด์ตัวเองด้วย ล่าสุดตลกดังโพสต์ภาพน้องบุหรี่ หรือน้องบุหรี่ ลูกชายคนเล็กกับแฟนสาวผอมเพรียวในชุดหล่อสวยราวพรีเวดดิ้ง พร้อมแคปชั่นหัวใจสีแดงสองดวง ท่ามกลางคนสนิทและแฟนคลับเข้ามาส่งหัวใจกันรัวๆ อาทิตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือตุ๊กกี้ชิงร้อย ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารักสุด เพื่อนตลกอย่างสีหล่อเชิญยิ้ม และชาวเน็ตแฟนคลับจำนวนมากก็แห่คอมเมนต์ยินดี พร้อมทั้งบอกว่าลูกชายหล่อมากแฟนสาวก็สวยมากด้วย